มาขับตามคันนี้พอดีเลย ถือว่าเป็นยุค 90 เลยนะเนี่ย ซ้ายสุดนี่ก็คือฟิสเซอร์ รู้จักอยู่ เป็นตัวร้ายเนี่ยฟิสเซอร์เนี่ย ถัดจากฟิสเซอร์ คนที่สองนี่ก็คือโกลิลิน แล้วคนที่สามกับสี่นี่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แล้วคนที่ห้าถัดมานี่ก็คือ โมกุล ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลย ถัดจากโมกุล ก็คือเบจิต้า แล้วถัดจากเบจิต้านี้ไม่รู้จักเหมือนโมกุลเนาะ น่าจะโกฮังมากกว่านะ แล้วถัดมาอีกก็คือผู้เฒ่าเต่า แล้วถัดจากผู้เฒ่าเต่าก็คือไอ้สามตา มันชื่ออะไรไม่รู้ แต่เขาเรียกกันว่าไอ้สามตา แล้วสุดท้ายนี่ก็คือพิโกโล DragonBall แซดยุค 90 นี่เอง